คุยคลิปสั้นๆกับพี่ปูนะครับ เรื่องเรื่องถึงเรื่องของการล้าง catalytic
ครับ
นะเราจะแลก catalytic แล้วก็มีลูก catalytic แล้วก็มี dpf
ครับ
นะอ่ะอันนี้เบนซินมันจะเขียนเลย catalytic system clean เบนซินนี้ก็ต้องล้าง
ล้างครับ
นะฮะ ล้างแบบนี้นี่คือไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไอ้ catalytic ลงมา
ถูกต้องครับ
ล้าง โดยการใส่ใน
ถังเชื้อเพลิง
ถังเชื้อเพลิงนะครับล้างออกมานี้ประมาณกี่กี่กี่กิโลเราควรจะใช้ทีครับ
คือคือคืออย่างเงี้ย
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มแต่การดูแลก่อน
ครับ
นะครับ มันก็มีข้อจำกัดในการใช้ ที่ว่าเฮ้ยน้ำมันคุณต้องเหลือน้อยนะ คุณต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้นะ
อ่า
นะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเติมไปแล้ววิ่งสามสิบสี่สิบมันไม่ใช่
วิ่งวิ่งไปเรื่อยไม่ได้ พูดง่ายเติมแล้วตั้งใจวิ่งอัดเพื่อให้มันเกิดความร้อน
ใช่ครับ สร้างความร้อนเพิ่มขึ้นมาอีก
อืมอืม
ครับ
อ่าโอเคอันนี้เครื่องเบนซิน
นะอย่างอย่างผมยกตัวอย่างนะ ห้องเครื่องเนี่ยร้อนอยู่สักร้อยกว่าองศา
ครับ
แต่พอใส่ตัวนี้ไปมันจะกลายเป็นสามร้อยสี่ร้อยองศา
โอ้โหเลอโอ้โหอ่าอ่า
ครับ มันจะไปสร้างความร้อนเพื่อให้เกิด ความร้อนที่ว่าสามารถไปเผาไหม้
อ่า
พวกอะไรที่มันติดตามมุ้งลวดใน catalytic ละกันอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม อ่าอ่า อ่า
ครับ
อ่ะโอเคอันนี้ก็คือเครื่องเบนซินก็ต้องล้างหมื่นหมื่นโลหรือว่ากี่หมื่นโลควรล้างหรือแสน
ครับ สักห้าหมื่นโล
ห้าหมื่นโลอ่ะควรจะล้าง
ครับ ฮะ
อ่ะต่อมา อันนี้สำหรับน้ำมันดีเซลตัวนี้เขียนว่า diesel particulate ใช่ไหมครับ filter protection ก็ที่เราเรียกว่าล้าง
ครับ พาทิกิโล
dpf
ครับ
อ้าวแล้วรถอย่างบกเนี่ยมันไม่มี dpf
ครับ
มันเป็นแค่ catalytic
ฮะ
แล้วมันใช้ได้ไหมครับ
ถามว่าใส่ได้ไหม จริงๆ ทุกอย่างเนี่ย กว่ามันจะถึง dpf เนี่ย มันก็ต้องผ่าน catalytic อยู่ดี
เพราะว่าไอ้ลูก catalytic อยู่ก้อนแรกและไอ้
ครับ
dpf อยู่ก้อนถัดไป
ใช่ครับ
นะครับอ๋อก็คือพูดง่ายๆถ้าคุณไม่ต้องการที่อยากจะถอด
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้อย่างบี
ใช่
เอ็ม เอ็กซ์ วัน ของบกเนี่ยโอ้โหมันจะถอดลูก catalytic กับ dpf ออกมาล้างเนี่ย
ไม่ได้ง่าย
มันไม่ง่ายมันขวางอะไรหมดนะต้องยกคานอะไรเนี่ยที่พี่ปูดูคราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ ครับ
อ๋อวิธีการง่ายๆก็คือใช้ตัวนี้
ครับ
นะครับใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ขับดีเซลทั้งหลายเนี่ยนะครับก็อย่างบกเนี่ย ก็ไม่มีลูก dpf แต่ว่ามีลูก catalytic ก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปมันก็ถือว่าเป็นการ clean เหมือนกันหมดอันนี้ถามพี่ปูต่อแล้วพวกรถที่มันมีอะไรนะไอไอน้ำ
ใช่
AdBlue
AdBlue
จำเป็นต้องมีไหมหรือว่า AdBlue มันชะล้างไปแล้ว
แอด AdBlue เนี่ยคือมันชะล้างไปแล้ว เพราะว่าขบวนการคือผ่าน catalytic dpf แล้วก็ AdBlue
อืมอืมอืม
เป็นยูโรห้ายูโรหกอะไรก็ว่ากันไป
ครับผมครับครับ
ครับ
AdBlue แล้วพี่ปูมีบริการ AdBlue ไหมเดี๋ยวนี้
แอด AdBlue ต้องสั่ง เพราะว่าด้วยข้อกำหนดของ AdBlue เนี่ยมันมีอายุการใช้งานหนึ่งปีในการเก็บ
อ๋อ ในถังในพวกนี้ที่เอามาเป็นแกลลอนใช่ไหม
ใช่ครับที่ที่เอามาเป็นแกลลอนเนี่ย
อ๋ออ๋อเอ้ยผมเห็นนี้นี่นี่ในใน AdBlue แล้วข้องใจมากเลย AdBlue ที่ประเทศจีนเนี่ยขายที่ปั๊มเนี่ยนะ
ครับ
สิบลิตร สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ทำไมเมืองไทยมันแพงอ่ะ
จริงๆถามว่าสิบลิตรเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสักพันเศษๆแค่นั้นเอง
มันใช้ได้ไหมอันนั้นของปลอม เฮ้ยแต่เมืองจีนมันสี่ร้อยห้าสิบเอง
ก็กี่ลิตรเนี่ยบก
สิบลิตร
สิบลิตรเขาอาจจะหนึ่งเมืองเขาใช้รถเยอะกว่า
อ่าอ่า
นะแล้วก็เขาอาจจะผลิตเองได้
คุณภาพเกี่ยวข้องไหม
คุณภาพเราไม่รู้
ของแอดบูไม่รู้ใช่ไหมแต่แต่เขาก็ขายตามปั๊มทั่วไปอ่ะปั๊มชิโนเป็กของเขาอ่ะวางกองเป็นพะเนินเลยแอดบูแอดบู
เราไม่รู้เลย ครับ อ่าอ่า ครับ ก็ก็ก็เหมือนกับ ตามปั๊มบ้านเราเนี่ย
อ่าอ่า
หัวเชื้อนั่นหัวเชื้อนี่ล้างโน่นล้างนี่เหมือนกันแล้วแต่กัน
อืมจะจะจะไปบอกว่าของเขาไม่มีคุณภาพก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า
ใช่ครับเพราะเมืองเขาใช้เยอะกว่าเรา
เออเออเขาก็วางวางตามปั๊มชิโนเป็กก็ปั๊มอันดับหนึ่งของเขาเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ครับ
นะก็อ๋อเท่ากับว่านั้นก็ใช้ AdBlue แล้วอ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
งั้นอ่าปิดท้ายนะครับใครที่ขับรถเบนซินนี่กระป๋องนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ อ่าซื้อใส่นะครับดีเซลกี่หมื่นโลดีครั้งหนึ่งพี่โบ
ห้าหมื่นเหมือนกันนะ
ห้าหมื่นโลเหมือนกันนะครับเร็วกว่านี้ได้ไหมฮะพี่โบ
ครับ ก็แล้วแต่
มีตังค์อ่ะมีตังค์อ่ะ
มีตังก็ได้ครับได้หมดแต่คราวนี้เนี่ยเขาก็ต้องใส่น้ำมันน้อยเหมือนกันนะ
หมื่นโลหมื่นโล อ่าอ่าน้ำมันลอยวิ่งอัดนะผมเคยใส่แล้วผมใส่ใน
แล้วก็ต้องวิ่ง ครับ
บี เอ็ม ซีรีส์ห้าใส่น้ำมันน้อยๆเสร็จอัดไปนู่นเลยน้ำพุร้อน
ครับ
ไปกลับก็พูดง่ายให้น้ำมันมันเหลือน้อยที่สุดนะมันจะได้เข้มข้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับสั่งซื้อได้ข้างล่างนะครับผม
ครับ